เพิ่งผ่านพ้นนะครับวันเกิดลูกชายน้องภูมิไปนะครับแม่ตุ๊กชนกวนันท์เนี่ยก็แท็กทีมกับพ่อบ๊วย เชษฐวุฒินะครับจัดหนักจัดเต็มครับมอบความสุขเรียกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีดราม่าเรื่องคุณพ่อบ๊วยเนี่ยแหละครับแม่ตุ๊กก็เผยว่าพ่อเขาก็มาทุกปีนะแล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีด้วยส่วนเรื่องดราม่าก็มีให้กำลังใจฝากผ่านไปให้บ้างถามว่าอยากให้ลูกเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดไหมก็ไม่อยากครับอยากให้ลูกรับรู้แต่เรื่องดีๆครับ
ก็มาทุกปีอยู่แล้ว เวลาวันเกิดก็ต้องก็ต้องนัดให้เป็นเอ่อพร้อมกันวันเดียวกันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วนอกจากวันเกิดเขาก็มาหาลูกเรื่อยๆอยู่แล้วเลยตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็พี่ตุ๊กให้แล้วก็ถือว่าให้ด้วยกันก็ให้แบบว่าทุกปีใช่ไหมคะที่จะแซวๆกันก็จะเป็นของประดิษฐ์เป็น ดี ไอ วาย ปีนี้ก็เป็นโตแล้วอายุสิบสองไม่รู้แม่คิดเยอะไปป่ะก็ให้แบบแหวนน้อยแทนใจ จริง ๆ แล้วอ่ะไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยกันเลยนะไม่น่าเชื่อกันเลยแบบ absolutely เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเจอกันก็ก็ไม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องส่วนตัวกันอยู่แล้วพี่หนุ่มกรรชัยโทรมาแล้วก็แบบฝากบอกอะไรเงี้ยว่าเออเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแค่ฝากบอกก็แค่บอกว่าเออโอเคไหมไหวไหม ถ้าเครียดมากๆก็คือไม่ต้องกังวล เพราะว่าเราอะทำหน้าที่แม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว คนที่เรารู้จักอะไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรไม่ดีอยู่แล้วเลยแม้แต่นิดเดียวอะค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วยังไงอะพี่เขาก็คือกระทบกับลูกอยู่แล้วใช่ถ้าเขาสบายดีลูกก็จะสบายดี อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องราวของเขามันเป็นปัญหาของเขาพี่ตุ๊กก็คิดว่าพี่ตุ๊กก็คือดูแลลูกให้ดีที่สุด และยิ่งถ้าเขาเครียดหรือยุ่งอะเราก็ดูแลลูก ไม่มีค่ะน้องไม่เห็น เพราะว่าน้องไม่มีไม่ดูทีวี แล้วก็ไม่ได้เล่นโซเชียลแล้วก็ไม่รู้เรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวตุ๊กก็เลยไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ให้มันน้อยที่สุด หรืออย่างน้อยแบบวันหนึ่งเขามาดูอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องราวของแบบคุณพ่อเขาเรื่องราวมันจะได้ไม่ดูกระจายมากอะไรเงี้ยเพราะเขาก็คนที่ตุ๊กแคร์ที่สุดในโลก
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ